กราบสวัสดีครับผมเชหลังอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาเล่นเกมไพ่แคงครับผม วันนี้เอามาทุนที่200บาทเท่านั้นนะครับผมเล่นแบบน้อยๆฮะเอาไปห้อง20แล้วกันนะมาดูกันว่าเราจะได้ไปต่อกันไหมฮะถ้าตาแรกเราแพ้เลยเราจะได้ไปห้อง10บาทนะ <laughs> มาดูว่าวันนี้ไพ่จะดีหรือเปล่าครับผมดวงเราจะดีไหมมาวัดดวงกันนะเริ่มแรก3ขานะผมเปิดมาอุ้ยนึกว่าจะตอง7นะผม จั่วแล้วกันเนาะเราต้องได้จั่วฮะ จั่วจริง7คู่ไปครับผม
เจ็ดหนึ่งคู่
เขาอาจจะไหลก็ได้เป็นได้ครับผม น้องสมุไรครับพี่สมุไร <laughs> เรานี่เราชื่ออะไรดีน้องน่ารักเกินตัวอะไรก็ไม่รู้นะ ไป ทิ้งอะไรลูกพี่ทิ้ง10ครับผม
10
พี่ไวกิ้งจะไหลหรือเปล่าจังหวะนี้ <laughs> พี่ไวกิ้งจั่วนะผมพี่ไวกิ้งไม่มี10อ้อเมื่อวานโดนเต็มๆฮะแพ้ย่อยยับเลยไพ่แคง
5 คู่
จั่วมาอุ้ยขอโทษ จริงๆเราไหล5ได้นะแต่เราไปกดจั่วขอโทษทีฮะ ขออภัยในความโง่ครับผม <laughs> มันโง่ไอ้หลังมันโง่มันยังไม่ตื่นฮะไอ้หลังมันอึนอยู่ฮะ <laughs> ขออภัยครับผม
แจ็ค
ทิ้งเจมาฮะพี่ไวกิ้งทิ้งอะไรมาอีกฮะ
แจ็ค
โอ้ยไหลอะโอ้ย จั่วแล้วครับผมเราจั่วแล้วทิ้งควีนไปเลยนะ
ควีน
เรามี23แต้มไวกิ้งมี3ใบโอ้โห มันจะชิงแข่งเลยหรือเปล่านะ <laughs> ก็ต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งครับผม มา ลูกพี่ซามูไรทิ้งอะไรฮะทิ้งควีนมา
ควีน
เขาน่าจั่วได้ควีนนะก็เลยทิ้งควีนโอ้โดนไหลไปอีกครับโอ้โห
ควีน
ลูกพี่ซามูไรทิ้งแม่นเกินนะ เราทิ้ง 9ไปแล้วกันนะ
เก้า
พี่ซามูไรทิ้งอะไรอีกอะให้มันไหลอีกไหม <laughs> ให้มันไหลอีกไหมล่ะมึงทิ้งให้มันไหลอีกไหมล่ะ ทิ้งให้มันดีๆหน่อยสิทิ้งมันไหล2รอบแล้วเนี่ย โอ้เดี๋ยวตบออกโต๊ะเลยเนี่ย
4 1คู่
<laughs> 4คู่ครับผมเป็นยังไงไวกิ้งไหลอีกไหม ถ้าไหลอีกนี่มึงโกงแล้วแหละไอ้เหี้ย <laughs> เอาเขาจั่วครับผม เขายังไม่ปิดเกมนะเขาจั่วก่อน
คิง
แล้วก็จั่วมาอีกครับผมโอ้โห
แปด
จั่วเหี้ยที่ จั่วแม่งได้เลข8 ฮะโอ้โหโดนไหลอีกโอ้โห
8 8
ไหลอีกโอ้ fucking shit นะผม <laughs> ทิ้ง6ไปเลยนะผมเรามี11แต้มนะผมตอนนี้ มึงจะไหลกูอีกไหมล่ะ
6
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว ไวกิ้ง ไหลนี่จบเลยนะมันแข็งแน่นอนฮะใบเดียวอุ้ย ใบเดียวยังไม่แข็งนะมันยังจะเล่นต่อนะผม <laughs> เอาเรื่องครับผม
คิง
จั่วมาโอ้ยเดเอครับผมสวยอยู่7 แต้มนะ
5
ตอนนี้เรามี7แต้ม ไม่รู้ไวกิ้งเขาถือ1ใบถือเลขอะไรไว้นะเราไม่รู้ครับผม อาจจะมากกว่า7ก็เป็นได้ครับผม
10
ลิง10มาเขาจะแข่งเลยไหมครับผม เก็บแข่งเลยไหม แข่งโอ้นึกว่าจะแข่งนะ อุ้ย ทิ้งโอ้ทิ้ง9ด้วยทิ้งเลขใหญ่ด้วย
9
จั่วโอ้โห2คู่ไปเลยนะฮะจังหวะนี้มี5 แต้มนะผม
2 1 คู่
จังหวะนี้เรามี5แต้มครับ
2
โอ้ยเขาไหลอะโอ้ยเขามี1ใบคนละ1ใบเรามี3ใบ <laughs> เกินไปนะผม ไวกิ้งจั่วครับ ไวกิ้งไม่ยอมจบสักทีฮะโอ้จบแล้วผม
7 1 คู่
อะไรมันจะขนาดนั้นนะฮะ ชนะแบบไพ่หมดมือนะโอ้ย โอ้ยเขามี7แต้มนะ โอ้โห กลับผมกลับบ้านโดนลบไป60นะ <laughs> เพราะว่าเขาไหลเราครับผม มาห้อง10 บาทนะผมห้องนี้ เราจะเล่นอีกครับสัก2เกมแล้วกันเนาะ เร็ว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 อย่าช้าน้องใครอยากลองเล่นไพ่แคงในค่ายของ MP เศรษฐีไทยแบบนี้ก็แอดมาที่ ZWN9 ได้เลยนะผม รองรับทั้ง TrueMoney Wallet และธนาคารนะเปิดยุทธเพียงขั้นต่ำ10 บาทนะผม เว็บนี้ไม่ต้องทำ turn นะไม่ต้องปวดหัวกับเรื่อง turn เลยนะ โอ้โหมีแค่ยอดเดิมพันก็ถอนได้เลยฮะดีมาก
7 1 คู่
โอ้โหเขาทิ้ง 7คู่เลยว่ะจังหวะนี้ <laughs> เลี้ยงไพ่ก่อนแล้วกันเนาะ
7
โอ้ยไหล7จั่วแล้วกันฮะ เอาทิ้ง5คู่ลงไปแล้วกันเนาะไพ่ในมือจะได้น้อยๆครับผม
5 1 คู่
ไหลกูหรือเปล่านึกว่าจะโดนไหลอีกนะ <laughs> โอ้โหห้อง10 บาทพี่เขามา 4,000 นะ
คิง 1 คู่
ไอพี่810นะ <laughs> พี่แม่งเอามาเกินนะ มา โอ้ทิ้งคิงคู่เลยเหรอ มีแต่คนทิ้งคู่นะผม
แจ็ค 1คู่
โอ้นี่ก็คู่ครับ ไหลไหมน้องไอซ์ผมขาว
แจ็ค
โอ้ยไหลครับผม <laughs> สมน้ำหน้าฮะ ราชินีราชินีว่ายังไงครับผมโบ๊ะบะทิ้งควีนมา
คิง
โอ้คิงทิ้งทำไมคิงอะ โอเคเราทิ้งควีนไปแล้วกันนะอาจจะโดนไหลก็เป็นได้ครับแต่เราก็ไม่รู้ครับผม
ควีน
เราไม่รู้นี่ไงมันไหลกูแล้วกูว่าแล้ว
ควีน
<laughs> ไหลอีกไหมน่ะ ไหล2 3โอ้โหตกใจหมดนึกว่าจะไหลนะ <laughs> ไปไปไป ลงมาลงมาครับผมไพ่แข่ง
9
แข่งเข้าไป9แข่งเลยแข่งเลยพี่โอ้โหโอ้โหชิ้นนี้ไหลดีจัดนะ
9
โอ้โห 4,000 นี่ก็ทิ้งแม่นจัดนะผม
9
<laughs> ไหลรัวๆผมโอ้โหทิ้ง8ลงมา
8 1 คู่
เรามี 9แต้มสวยครับผม มี9แต้มเท่านั้น ก็อาจจะสู้เขาได้อยู่นะฮะ
10
<laughs> ทิ้ง10ไปครับผม ว่าไงพี่คนรวยครับผม 4,800 4,800 ทิ้งมา ทิ้งมา ทิ้งมา
10
ทิ้งมาทิ้ง10มาครับผมเขาจั่วได้10แน่นอนแบบนี้ แสดงว่าไพ่ในมือเขาน้อยกว่า10โอ้ยแข่งครับโอ้ย6แต้มนะ
แข่ง
แล้ว9แต้ม มันกินอีกแล้วอ่ะมันกินเต็มอีกแล้ว <laughs> ลบไป15บาทฮะขอเล่นอีกสักเกมแล้วกันเนาะ กำลังติดลมเลยฮะ <laughs> ใครอยากเล่นก็แอดมาที่ ZWN9 ได้เลยนะผมหรือใครยังเล่นไม่เป็นก็ไปดูคลิปเก่าได้แล้วผมมีสอนนะผม สอนดูไพ่แล้วก็สอนเล่นนะครับ เทคนิคการดูไพ่ หลายๆอย่างแล้วผมลองเข้าไปดูนะ ผมมีทำคลิปสอนไว้แล้วฮะ
แจ็ค
ตรงนี้จะเป็นแบบเรียงไพ่ให้นะเขาจะเรียงไพ่ให้จากแต้มน้อยไป สูงนะ มาเจอน้องไอซ์อีกแล้วผม <laughs> โอ้โหมี2 ไอซ์เลยนะ
9
<laughs> มาไหลไหมไม่ไหลครับผมทิ้งมา ทิ้งอะไรเอ่ยครับผมทิ้งอะไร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 เร็ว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 
4 1 คู่
4 คู่โอ้ย ไพ่ในมือมันขนาดนั้นเลยเหรอมันทิ้ง4คู่เนี่ย
4
โอ้ยโดนไหล4ครับผมจังหวะนี้จั่วไปแล้วกันนะผม ทิ้งคิงไปแล้วกันเนาะ
คิง
จั่วแม่งไม่ดีเลยครับผม <laughs> ไหลผมหรือเปล่าไหลกูหรือเปล่า ไม่ไหลครับผมไปกัน ทิ้งอะไรทิ้งอะไรเขาทิ้งอะไรทิ้ง 9คู่ฮะ
9 1 คู่
<laughs> ไปกันต่อน้องไอซ์หนึ่งแล้วกันคนนี้
8
ไอหนึ่งทิ้ง8ฮะไอสองจะไหลหรือเปล่าฮะไอสองว่ายังไงไอสองไอสองจั่วนึกว่าจะไหล ทิ้งมา ทิ้งมา
ควีน
ขอแม่นแม่น queen ไหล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  queen มันไม่ไหลแน่นอนเลยกูว่าแล้ว <laughs> มาทิ้งอะไรฮะทิ้งเจมาโอ้โหมึงทิ้งอะไรฮะมึงเหมือนดูไพ่กูออกไอ้เหี้ยทิ้ง
แจ็ค
queen ไปแล้วกันครับผม
ควีน
ไหลไหม อาจจะ ไม่ไหลนะจัวจัวจัว จัว <laughs> ไม่ไหลผมมันจั่วนะ
6 1 คู่
6คู่ไปอีกมีแต่คนทิ้งคู่ฮะ มีแต่เราไม่มีคู่นะ <laughs> อย่าไปสนใจเขานะ เราอยู่แบบโสดๆแล้วกันเนาะ <laughs>
10
พูดแล้วก็เศร้านะผม อย่าไปคิดมาก น้องไอซ์สองไปยังไงทิ้ง10ไหม น้องไอซ์สองทิ้ง10ไม่มีไหล10เขาจั่วขึ้นมาเป็นเจครับผม
แจ็ค
คนนี้ไหลเจไม่ได้แล้วผมเขาทิ้งเจไปแล้ว เจก็คือแจ็คนั่นเองครับผม แจ็คแหม่มคิงเอ็ดครับผมแต่เอ็ดนี่เป็นเลขหนึ่งนะ
King
จั่วอีกแล้วผมโอ้โหจั่วเฮี้ยจัดนะผมดูดิไพ่ในมือไม่ลดเลยฮะแต้มไม่ลดเลย
King
เกินไปครับผม
แคง
แข่งครับผมเขาชิงแข่งไปแล้วโอ้โห8แต้มแน่นอนจริงๆครับ <laughs> โอ้ยวันนี้ไพ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะผม พอแล้วครับผมโอ้โห
ยังจำเขาได้ไหมเขารอตัวเองนานแล้วนะ
ขาดทุนนะขาดทุนมา 90กว่าบาท
มาเล่นด้วยกันที่ห้องเถอะ
80กว่าบาทนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะผมมาเล่นให้ดูกันแค่นี้นะวันนี้ไพ่ไม่ค่อยดีเลยฮะดวงไม่ค่อยดีด้วยไว้เจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ